เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดฝันคือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณไหมนะคะ แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงกำลังเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่านะคะ ชีวิตติดขัดมีปัญหาอะไรไหมนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณยังคงมีกำลังใจที่ดี คุณยังพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่ารอคอยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น แม้ว่าภายในใจจะมีความกลัวมีความเครียดก็ตามนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณนะคะ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ รอคอยการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ปิดบังความรู้สึกที่ที่ท้อแท้ แล้วก็ความกลัวที่อยู่ในใจนะคะ เป็นพลังงานของคนที่สตรองนะคะ เป็นคนที่มีความสตรอง มีความเข้มแข็ง แม้ว่าภายในใจจะรู้สึกอ่อนไหวหรือไม่เชื่อมั่นก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณไม่แสดงออกให้ใครได้รับรู้นะคะ เรามาดูกันต่อว่าอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกระทันหันนะคะ มาแบบไม่คาดฝันนะคะ คิงถือดาบนะคะ มีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือคุณไหมนะคะ คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ มีความน่าเชื่อถือ มีความเด็ดขาด ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณหรือเปล่า The Hierophant นะคะ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนคุณไหมนะคะ The Hierophant เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ เป็นพลังงานของคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณเป็นผู้นำหรืออาจจะเป็นพ่อก็ได้นะคะ โอ้ มีแต่ไพ่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนหมดเลย The Emperor นะคะ คนที่มีความมั่นคงนะคะ มีจิตใจที่มั่นคงพร้อมปกป้องพร้อมดูแล เป็นครอบครัวหรือเปล่า พลังงานของครอบครัวขึ้นมาอีกหนึ่งใบ คนที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้การ support คุณนะคะ น่าจะเป็นครอบครัวคนที่คุณรู้จักหรือว่าคุณที่ หรือว่าคนที่คุณเคารพนับถือนะคะ น่าจะเข้ามาช่วยเหลือคุณให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือว่าการแก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค ความไม่ยอมแพ้นะคะ หนึ่งดาบการชนะปัญหาแล้วก็อุปสรรค สิบถ้วยครอบครัวอบอุ่นอยู่พร้อมหน้ากันและกันดูแลกันและกันแล้วก็เป็นความสุขแบบยั่งยืนนะคะ เด็กถือถ้วยความอบอุ่นอ่อนโยนความอ่อนหวานความโรแมนติกการพูดจากันดีๆ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงที่เป็นปัญหาหรือว่าช่วงที่ไม่สบายใจมาแล้วนะคะ แก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อารมณ์นิ่งแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะพบเจอกับเรื่องอะไรนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณติดขัด เกิดความเครียดเป็นปัญหาให้คุณครุ่นคิดไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้นะคะ พลังงานของไพ่ไม้เป็น เป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ดาบเป็นอุปสรรคปัญหาเนาะ ส่วน แฮงแมนนะคะ เป็นไพ่ของธาตุน้ำ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ เป็นความรักความในใจของคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการงานหรือว่าความรักความรู้สึกของคุณนะคะ หากตอนนี้คุณรู้สึกว่าติดขัดอยู่ในความเครียด ความวิตกกังวลหาทางออกไม่ได้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่คาดฝันก็คือ จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณแก้ปัญหาช่วยคุณนะคะ คนคนนั้นน่าจะเป็นครอบครัวของคุณเอง เป็นคนที่คุณเคารพนับถือ อาจจะเป็นคุณพ่อนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณเนาะ แต่ว่ามีเกณฑ์เป็นคนในครอบครัวนะคะ สิบเหรียญเป็นพลังงานของครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้คำแนะนำนะคะ ส่วนคิงถือดาบ The Hierophant แล้วก็ The Emperor นะคะ เป็นพลังงานของผู้ชายที่มีอายุเยอะกว่าคุณ มีอำนาจบารมีในการตัดสินใจนะคะ เขาคนนี้หรือว่าพลังงานของครอบครัวคุณจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณให้ผ่านพ้นปัญหานี้วิกฤตนี้ไปได้นะคะ อาจจะให้คำแนะนำนะคะ หรือว่าหาแนวทางช่วยคุณเนาะ คอย support คุณเป็นกำลังใจให้คุณก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะผ่านพ้นปัญหานั้น คุณจะหาทางออกนั้นได้ คุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้ คุณจะมีพลังกำลังใจนะคะ มีความคิด มีแนวคิด มีแนวทางที่จะจัดการปัญหานั้นนะคะ หนึ่งดาบ ก็คือชนะปัญหาแล้วก็อุปสรรคผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนั้นนะคะ จนสำเร็จนะคะ สิบถ้วยเป็นพลังงานของความสุขความสมหวังความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวสุขสันต์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะผ่านพ้นเรื่องราวยุ่งยากมาได้นะคะ อยู่ได้แบบปกติมีชีวิตที่สมบูรณ์ ชีวิตที่มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวกำลังรอคุณอยู่นะคะ